ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับเมนูรวมในที่เดียว สอง ในสินค้าคงคลัง หนึ่ง รายงาน รวมในที่เดียว สอง ค่ะ เมนูรวมในที่เดียว สอง เป็นเมนูสำหรับดูข้อมูลตามรายการสินค้า สามารถระบุสินค้าและเมนูที่ต้องการดูข้อมูลจากสินค้านั้นๆ ตามที่ต้องการได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ต้องการตรวจสอบจำนวนสินค้าคงคลัง และต้องการทำการขายสินค้านั้นๆ ไปพร้อมกันด้วย โดยปกติแล้วเวลาดูหรือตรวจสอบจำนวนสินค้าคงคลัง ก็จะต้องมาที่รายงานสถานะสินค้าคงคลัง และระบุสินค้าที่ต้องการค้นหา กับเวลาขายสินค้าก็จะต้องมาที่เมนูสร้างใบขาย แล้วระบุสินค้าที่ต้องการขาย ซึ่งเป็นการค้นหาและทำธุรกรรมแยกกันตามแต่ละการใช้งานเมนูค่ะ แต่สำหรับเมนูรวมในที่เดียว สอง นี้ สามารถระบุสินค้าที่ต้องการดูข้อมูลจากสถานะสินค้าคงคลังได้ และถ้าต้องการทำการขายสินค้านั้น ก็สามารถสร้างใบขายได้เช่นกันค่ะ หากดูที่ด้านบนตรงนี้ ก็จะเห็นว่าสามารถเลือกระบุสินค้าและเมนูได้ ที่ด้านขวาก็จะเป็นชื่อสินค้าและชื่อเมนูต่างๆค่ะ และสินค้าที่อยู่ลำดับแรกสุด จะเป็นสินค้าที่เราดูข้อมูลล่าสุดค่ะ ซึ่งในส่วนของเมนูก็เช่นเดียวกันค่ะ เมนูที่อยู่ลำดับแรกสุด คือเมนูที่เราดูข้อมูลล่าสุดค่ะ และถ้าหากต้องการดูข้อมูลจากสินค้าหรือเมนูอื่นๆ ที่นอกเหนือจากรายการสินค้าและเมนูที่มีอยู่ ก็สามารถคลิกที่แว่นขยาย แล้วเลือกสินค้าหรือเมนูที่ต้องการได้เลย หรือว่าจะคีย์ชื่อสินค้ากับเมนูเองโดยตรงก็ได้ค่ะ เมื่อระบุสินค้าที่ต้องการแล้ว กด Enter ระบบก็จะแสดงรายงานสถานะสินค้าคงคลังของสินค้าขึ้นมา เนื่องจากรายงานแรกคือสถานะสินค้าคงคลัง ระบบจะค้นหาข้อมูลตามเมนูแรกขึ้นมาเสมอ แต่ก็สามารถเลือกเมนูอื่นๆได้ตามที่ต้องการค่ะ จากที่เราค้นหาสินค้ารายการหนึ่งดู จะเห็นว่าในด้านล่างตรงนี้ มีรายการที่เกี่ยวข้องกับสินค้า เช่น รหัสสินค้า ชื่อสินค้า ข้อมูลจำเพาะปรากฏขึ้นมาค่ะ ถ้าหากไม่ต้องการให้แสดงชื่อกลุ่มข้อมูลจำเพาะ เราก็สามารถตั้งค่ารายการที่แสดงได้ที่ปุ่มตัวเลือกที่ด้านขวาบน เลือกตั้งค่าข้อมูลสินค้า ก็จะปรากฏหน้าต่างการตั้งค่าข้อมูลสินค้าขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นำเมาส์ไปคลิกที่คอลัมน์ชื่อกลุ่มข้อมูลจำเพาะ เลือกลบคอลัมน์ รายการดังกล่าวก็จะหายไปค่ะ แล้วเราก็สามารถเพิ่มรายการที่ต้องการได้ โดยคลิกเพิ่ม เลือกรายการที่ต้องการ เช่น หน่วย แล้วกดใช้ จากนั้นก็กดบันทึกค่ะ เรามาคลิกที่ชื่อสินค้าดังกล่าวอีกครั้ง เพื่อทำการรีเฟรชข้อมูลค่ะ ก็จะเห็นว่ารายการที่เราเพิ่มนั้นถูกเพิ่มเข้ามาในหน้าจอเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือถ้าหากว่าต้องการแก้ไขข้อมูลของสินค้า ก็สามารถกดที่คำว่าแก้ไขตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถแก้ไขข้อมูลสินค้าตามที่ต้องการ และกดบันทึกใหม่ได้เลยค่ะ และในหน้าจอการค้นหาที่เราเห็นอยู่นี้ ก็จะเหมือนกับหน้าจอการค้นหาของสถานะสินค้าคงคลัง ในสินค้าคงคลังหนึ่ง รายงานสถานะสินค้าคงคลัง แล้วกดค้นหาค่ะ เราสามารถค้นหาโดยกำหนดเงื่อนไขการค้นหาต่างๆ ได้จากปุ่มค้นหาที่ด้านขวาบนตรงนี้ จากนั้นก็ระบุเงื่อนไขการค้นหาต่างๆ ตามที่ต้องการค้นหา และกดค้นหาตามปกติได้เลยค่ะ แล้วยังสามารถนำข้อมูลรายงานนี้ออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้ที่ปุ่ม Excel หรือจะพิมพ์รายงานจากปุ่มพิมพ์ได้เช่นกันค่ะ และถ้าหากต้องการสร้างเอกสาร ก็สามารถทำได้โดยคลิกที่ปุ่มสร้างใหม่ ก็จะมีรายการเอกสารต่างๆ ให้เลือกใช้ โดยที่ด้านบนจะเป็นเมนูนำเข้าข้อมูลล่าสุด ส่วนด้านล่างจะเป็นเมนูนำเข้าทั้งหมดค่ะ ดังนั้นในเมนูรวมในที่เดียวสอง สามารถดูรายละเอียดเฉพาะสินค้าที่ต้องการตามแต่ละเมนูที่ต้องการ และสร้างเอกสารไปพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกันค่ะ